สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาอัปเดตกันว่าในวันนี้ตอนนี้วันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานดวงรวมไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะว่า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เป็นพลังงานแบบไหน และมันจะใช่พลังงานของคุณไหม ขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยนะคะ ไนท์ถือดาบ Strength ห้าไม้เท้า พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ในตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะกลับมาเข้มแข็ง กลับมายืนหยัดได้ด้วยตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเองได้ดี คุณพร้อมที่จะตัด บางคนอาจจะตัดไปแล้ว หรือบางคนอาจกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจที่จะตัดความสัมพันธ์ของใครบางคนออกไป ความสัมพันธ์หรือคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณหยุดนิ่ง ชีวิตของคุณไม่พัฒนา ชีวิตของคุณจมอยู่กับสิ่งต่างๆ นานาที่มันไม่เจริญหูเจริญตาหรือไม่นำพามาซึ่งความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ถึงแม้ว่าการที่คุณเลือกที่จะตัดเขา มันอาจจะทำให้อนาคตข้างหน้ามันมีปัญหา ไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงิน หรือเรื่องชีวิตส่วนตัวของคุณก็ตาม คุณรู้นะคะว่าการเลือกที่จะตัดเขา มันอาจจะทำให้มีผลกระทบหลาย ๆ อย่างตามมา แต่ในวันนี้คุณมั่นใจในตัวเองมากพอแล้วว่า คุณสามารถที่จะก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคต่าง ๆ เหล่านั้นได้ คุณพร้อมแล้วที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้กับสิ่งต่างๆ เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมและความเที่ยงธรรมให้กับตัวเอง คุณพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าต่อ และไม่ยอมก้มหัวให้กับใครอีก คุณพร้อมแล้วที่จะสู้กับปัญหาต่างๆ ที่จะเข้ามา นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกของเขากันบ้างนะคะว่า ในตอนนี้เวลานี้เขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ขอพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาคนนั้นด้วยนะคะพี่ไพ่ The Magician คนที่คุณมาถามถึงค่อนข้างเป็นคนที่เจ้าชู้ มีเสน่ห์ และเป็นคนที่ค่อนข้างแพรวพราว เขาเป็นคนเก่งนะคะ และความเก่งของเขานั่นเอง ที่ดึงดูดให้คนเข้าหาเขา ไม่ว่าจะเข้ามาทั้งหวังผลประโยชน์ หรือเข้ามาเพราะลุ่มหลงในความเป็นตัวเขา เสน่ห์ในตัวเขามันดึงดูดคนรอบข้างเข้าหาเขาตลอดเวลา และสิ่งนี้เองมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบ คุณไม่ชอบความแพรวพราวของเขา คุณไม่ชอบความมีเสน่ห์ของเขา เพราะมันทำให้คุณต้องรู้สึกหึงหวงและระแวงเขาตลอดเวลา เพราะเขาก็ยังไม่ได้ทำให้คุณมั่นใจในความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีกับเขา หรือเขามีให้กับคุณ เขามีให้แต่คำพูด แต่การกระทำที่มันเห็นเป็นนามเห็นเป็นรูปธรรม คุณยังไม่เห็นมันชัดเจน คุณเลยรู้สึกว่าถ้าหากเขายังไม่พร้อมที่จะหยุด ยังไม่พร้อมที่จะนิ่ง มันก็น่าจะสร้างปัญหาให้กับคุณต่อไป ดังนั้นคุณเลยเลือกที่จะพูดคุยถึงประเด็นที่คุณไม่ชอบ ถึงประเด็นที่คุณไม่โอเค และถ้าหากผลลัพธ์มันออกมาหลังจากที่พูดไปแล้วมันไม่ดีหรือเขาไม่โอเค หรือเขารู้สึกว่าคุณงี่เง่า คุณก็พร้อมที่จะรับกับสิ่งที่คุณพูดไป เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากหงุดหงิด คุณไม่อยากระแวงเขาอีกแล้ว ดังนั้นคุณขอพูดในสิ่งที่คุณรู้สึก ถ้าเขาปรับตัวให้คุณได้ก็โอเคก็ไปต่อได้ แต่ถ้าหากเขารู้สึกว่าคุณเรียกร้องมากเกินไป ไม่อยากไม่ชอบ คุณก็พร้อมที่จะจบ เพราะคุณรู้สึกว่าถ้ามันมีการมีอยู่ของกันและกัน มันทำให้เกิดความทุกข์ คุณเลือกที่จะตัดดีกว่า คุณเลือกที่จะทนเหงา แต่ไม่ทุกข์ใจ ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องหึงหวงใคร น่าจะมีความสุขมากกว่า นี่คือคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่นะคะ ไนท์ถือถ้วย เขาเป็นคนเข้ามาจีบคุณ คนคนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้คุณ อาจจะเป็นคนที่ได้ติดต่อกันผ่านเรื่องงาน หรือมีสังคมบางสังคมที่คุณกับเขาเกี่ยวข้องกัน และเขาเป็นคนเข้ามาหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้กับคุณ เป็นคนเข้ามาจีบคุณด้วยตัวเขาเอง คนคนนี้ในวันที่เขาเข้ามาหาคุณ คุณก็มีความระแวงนะคะ เพราะคุณก็ค่อนข้างได้ข่าวมาเหมือนกันว่าคนคนนี้ค่อนข้างแพรวพราว คนคนนี้ค่อนข้างดูลุกเจ้าชู้ แต่คุณก็มั่นใจในความเป็นตัวเองว่าคุณก็มีดีพอ คุณก็พร้อมที่จะพูดคุยได้กับทุกคน คุณก็พร้อมที่จะเปิดใจ ถ้าหากเขาเป็นแบบที่คนอื่นพูด คุณก็แค่ถอยออกมา แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ดี เป็นคนที่ ทำให้คุณรู้สึกไว้ใจเชื่อใจได้ คุณก็พร้อมที่จะไปต่อ ซึ่งคนคนนี้ในวันนั้นเขาเข้ามาหาคุณด้วยความตั้งใจจริงนะคะ เขาไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย ถึงแม้ว่าอาจจะมีนิดนึง เขาก็ไม่ได้คาดหวัง เอาตรงๆนะคะ เขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะตกลงปรงใจกับเขา เพราะเขารู้ดีว่าภาพลักษณ์ของเขามันดูแย่ และสังคมที่คุณกับเขารู้จักกัน ก็อาจจะมองเห็นเขาในแง่ลบ ดังนั้นเขาก็ไม่คาดหวังว่าคุณจะให้ความรู้สึกดีๆกับเขา แต่เขารู้สึกว่าอยากทำอะไรที่ตัวเองรู้สึก อยากทำอะไรตามใจตัวเอง เขาก็เลยเลือกที่จะเดินเข้ามาจีบคุณ เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างหนักนะคะ ด้วยความที่ สังคมเหมือนที่จ๋าบอกไปสังคมของเขาสังคมของคุณที่มองเห็นเขา ภาพลักษณ์เขามันดูแย่มาก ภาพลักษณ์มันดูติดลบ ในขณะที่ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ที่ดูดีมาก จนความแตกต่างของคุณกับเขามันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างไปต่อได้ยาก จ๋ามองว่าหลายๆคนเหนื่อยหนักกับสถานการณ์นี้เพราะคุณไม่กล้าบอกใครว่าคุณคบหากัน อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่ไม่กล้าบอกใครเพราะคุณยังไม่มั่นใจว่าคนคนนี้จะจริงจังกับคุณไหม และในสายตาของคนอื่น คนรอบตัวคุณ คนรอบตัวเขา ก็มองว่าคุณน่าจะหาคนที่ดีกว่านี้ได้ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูหนักหน่วงไปหมด พอคุณไม่บอกใครว่าคุณคบหากัน ความมีเสน่ห์ดึงดูดของเขา มันก็ทำให้เขาดึงดูดคนอื่นเข้ามาในชีวิต จนทำให้เรื่องความเจ้าชู้ความแพรวพราวของเขามันเป็นปัญหาระหว่างคุณกับเขามาโดยตลอด มันเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณกับเขามันเหนื่อยและมันหนักมาก ช่วงระยะเวลาที่คุณคบกับเขา มันมีทั้งความทุกข์ความเครียด ความสุขมันก็มีนะคะ แต่ความทุกข์ความกังวลคือ การที่เรารักใครหรือเรารู้สึกชอบใคร การที่เราคบกับใคร ความชัดเจนและสถานะเป็นสิ่งพื้นฐานที่เราควรหยิบยื่นให้กัน แต่ในวันนั้นจุดเริ่มต้นคุณไม่พร้อม คุณไม่พร้อมที่จะบอกใคร เพราะคุณยังมีความกลัว ภาพลักษณ์ของตัวเองมีความเป็นห่วงสิ่งที่คุณมีอยู่และหวงแหนความเป็นตัวคุณอยู่ แต่พอคุณไม่ได้เปิดตัวไม่ได้บอกสถานะ มันกลับกลายเป็นทำให้เขาเหมือนคนโสด เพราะฉะนั้นคนอื่นก็สามารถเข้าหาเขาได้ตลอดเวลา เพราะเขาไม่ได้มีแฟนในสายตาของคนทั่วไป เขาก็เลยสามารถพูดคุยกับใครอีกก็ได้ ดังนั้นคุณก็มักจะได้ยินเรื่องราวเชิงชู้สาวของเขากับคนอื่นเข้ามาผ่านหูคุณมาเรื่อยๆ จนคุณรู้สึกว่าทำไมความรักนี้มันมีแต่ความเครียด มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความกังวลใจ หลายๆ ครั้งที่คุณต้องทะเลาะกัน เพื่อคาดคั้นหาความจริงซึ่งคำตอบก็คือการไม่ การปฏิเสธ และความโมโหของเขา หลายครั้งคุณเชื่อนะคะว่าสิ่งที่คุณได้ยินมันเป็นเรื่องจริง แต่ในเมื่อเขาไม่ยอมรับคุณไม่มีหลักฐาน คุณก็เลือกที่จะปล่อยผ่านไปก่อน เพราะในวันนั้นคุณยังทนไหว แต่ถามว่าคุณมีความสุขไหม มันไม่มีเลย ความรักครั้งนี้ถึงแม้ว่าเริ่มต้นมันจะดี แต่พอถึงช่วงที่คุณเริ่มเปิดใจเริ่มให้ความรู้สึกดีๆกับเขาแล้ว มันกลับกลายเป็นความทุกข์มากกว่าความสุข เพราะมันมีแต่ความเครียดความอึดอัดความหึงหวง ความหวาดระแวงกันและกัน และทุกครั้งที่คุณสงสัยใคร่รู้ในเรื่องของใครบางคนว่ามีอะไรพิเศษกับเขาไหม เขามักจะตัดจบด้วยการโมโหใส่คุณหรือใช้คำว่าคุณไม่ไว้ใจเขาระแวงเขา และก็จะจบด้วยการที่เขาทำดีกับคุณ จนคุณลืมเรื่องเหล่านั้นและปล่อยผ่านเรื่องที่คุณสงสัยอยากรู้ไป คนคนนี้ทำแบบนี้กับคุณมาหลายครั้ง จนสุดท้ายคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว คุณทนอยู่กับสถานการณ์ เครียดกดดันแบบนี้ไม่ไหว คุณเลยเลือกที่จะจบเลือกที่จะเดินออกมา เพราะคุณเหนื่อยเหนื่อยหนักมาก หลายๆครั้งคุณจับได้ แต่เขาก็เลือกที่จะใช้คำว่าขอโทษ และหลายๆครั้งที่คุณจับไม่ได้ เขาก็เลือกที่จะปฏิเสธและโมโหกลบเกลื่อน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ แต่ในตอนนี้ในวันที่คุณเดินออกมาจากชีวิตของเขา ไพ่6เหรียญ คนคนนี้อยากกลับมาขอโอกาสจากคุณ เขาอยากได้รับความรัก อยากได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้ง คนคนนี้ยังไม่สามารถเดินไปจากคุณได้ เขายังโหยหาความรัก โหยหาความหวังดี โหยหาความใส่ใจที่คุณมีให้ เขายังอยากได้รับสิ่งนี้จากคุณอีกครั้ง7เหรียญ เพราะเขามองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันยังไปต่อได้ มันยังสามารถพัฒนาจาก7เหรียญไปเป็น10เหรียญได้ เพราะว่าเขามองว่าคุณกับเขาดูแลซึ่งกันและกันมาเป็นระยะเวลานานพอสมควร ผ่านความสุขผ่านความทุกข์ร่วมกันมา ความทุกข์ในใจของเขาคุณช่วยปลดเปลื้องตลอด ความกังวลใจความไม่สบายใจของเขาคุณคอยอยู่ข้างๆคอยเยียวยาเขาตลอด เขามองว่าคุณกับเขามันผ่านจุดของปัญหาและความสุขมามากแล้ว ดังนั้นถ้าจะก้าวเดินผ่านไปด้วยกัน ก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปด้วยกันอีกครั้ง พัฒนาจาก7เหรียญให้มันเป็น10เหรียญมันก็ไม่น่ายาก คนคนนี้ยังมองว่าคุณกับเขามันยังสามารถไปต่อได้ เขาเลยอยากกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง The Sun เพราะการที่มีคุณอยู่ในชีวิตเขารู้สึกมีความสุขนะคะ ไม่ว่าเขาจะเหนื่อยกายเหนื่อยใจหรือเจอปัญหาอะไรมา ทุกครั้งที่เขาพูดคุยกับคุณ ทุกครั้งที่คุณรับรู้ปัญหาของเขา ถึงแม้คุณจะไม่สามารถไปช่วยเขาได้ในทุกๆเรื่อง แต่สิ่งที่คุณมีให้เขาอยู่เสมอนั่นก็คือความเป็นห่วงจากใจจริง ความรักและความหวังดีที่บริสุทธิ์ใจ คุณทำทุกอย่างให้เขาจนเขารู้สึกว่าคุณคือคนในชีวิต คุณคือแสงสว่าง คุณคือคนที่คอยหาทางออกกับปัญหาให้เขาหลายๆครั้งหลายๆครา เขารู้สึกขอบคุณคุณมาก ในวันที่ไม่มีคุณ เขาโดดเดี่ยว เขาอ้างว้าง เขาคิดถึงช่วงเวลาที่มีคุณอยู่ ช่วงเวลาที่มีคุณเหมือนพระอาทิตย์ที่คอยให้แสงสว่าง และคอยเยียวยาจิตใจให้ความอบอุ่นแก่เขา เขาอยากกลับมาเพราะคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา คุณคือแสงสว่าง คุณคือความอบอุ่นในใจเขา 8ไม้เท้าเขาจะติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าคุณกับเขาไม่ได้พูดคุยกันแล้ว หรือแยกห่างขาดหายเลิกลากันไปแล้ว คนคนนี้จะติดต่อคุณมาด่วนมาก ภายใน 8 วันหรือ 8 สัปดาห์นับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ หรืออาจจะภายในเดือนมกราคมนี้ เขาจะติดต่อคุณมาแบบที่คุณตั้งตัวไม่ถึงและคาดไม่ถึงเลยนะคะ เขาจะติดต่อคุณมาอย่างแน่นอนและไม่ช้า เขาจะรีบติดต่อคุณมาในเร็วๆนี้ เพราะเขายังรู้สึกคลั่งรักคุณ ถ้าหากคุณกับเขาเคยมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว ในตอนนี้เขาคิดถึงช่วงเวลาที่คุณกับเขาเคยใช้ร่วมกัน ความโหยหาในรูปร่างลักษณะภายนอกร่างกาย และรสสัมผัสที่ได้จากคุณ เขายังคิดถึงและยังตาตึง และเขายังต้องการมัน แต่ถ้าคุณกับเขายังไม่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน คนคนนี้ก็อยากกลับมา เพราะว่าเขาคลั่งไคล้ความเป็นคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวคุณ เขาชอบ ไม่ว่าคุณจะเอาแต่ใจ ไม่ว่าคุณจะดื้อรั้น แต่สิ่งที่คุณมีและคุณไม่เหมือนใครนั่นก็คือความจริงใจและความบริสุทธิ์ใจที่คุณให้กับเขา ดังนั้นเขายังมีความรักให้กับคุณ เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา และเขาจะจับมือคุณอีกครั้ง จะกลับมาเพราะเขายังรักคุณและยังอยากจับมือคุณเดินไปข้างหน้าร่วมกันอีกครั้ง นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ออราเคิลอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมอีกไหมเรื่องของคุณและเขา เดียวดายเหมือนที่จ๋าบอกนะคะ ในวันที่ไม่มีคุณ เขารู้สึกเหงา เขารู้สึกโดดเดี่ยว เขารู้สึกอ้างว้างมาก เพราะการมีคุณอยู่มันเหมือนมีพระอาทิตย์อยู่ข้างๆ ให้ความอบอุ่น ให้ความสบายกาย ให้ความสบายใจ แต่ตอนนี้เขาเหงา เขาโดดเดี่ยว เขาเลยอยากกลับมาหาคุณ เพราะคุณคือความอบอุ่นและความสบายใจของเขา ไม่ใช่แค่คุณที่เครียดนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาตัวเขาเองก็เครียดเหมือนกันที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีปัญหา แต่ในเมื่อช่วงแรกคุณบอกว่าคุณไม่พร้อม คุณไม่อยากให้เขาบอกใครว่าคุณทั้งสองคนคบหากัน เขาก็ทำตามใจคุณ แต่ตอนหลังมันกลายเป็นความเคยชินว่าอ้าวก็คุณบอกเองว่าไม่ต้องบอกใครว่าเราคบหากัน ดังนั้นเขาก็เลยไม่โหยหาไม่พยายามที่จะทำอะไรให้คนอื่นเห็นว่าคุณกับเขาสนิทกันหรือรักกัน จนคุณมองว่าเขาละเลยคุณ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็ค่อนข้างเครียดนะคะ เพราะเขาทำตัวไม่ถูก เขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้ถูกใจคุณในวันนั้น คนคนนี้อาจดู รูปร่างลักษณะนิสัยภายนอกเป็นคนไม่เชื่อเรื่องเวรกรรมไม่เชื่อเรื่องอะไรเลย แต่ในตอนนี้ในวันที่เขากับคุณห่างหายกันไป เขากลับไปขอพร ขอพรเรื่องความรัก ขอพรให้ได้คุณกลับคืนมา คนคนนี้บางคนอาจจะไปบนบานศาลกล่าว บางคนอาจจะแค่ขอพร ขอให้มีโอกาสได้กลับมารักคุณอีกครั้ง คนที่ไม่เคยเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามในวันนี้ เขากลับมาพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขารู้จักนะคะ ผจญภัย เขาอยากให้คุณกลับมาจับมือกับเขาอีกครั้ง แล้วผจญภัยร่วมกันไปข้างหน้า เขารู้ค่ะว่าชีวิตรักของคุณกับเขามันไม่สวยงามแน่นอน เพราะเหมือนที่บอกว่าคนในสังคมที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขามองว่าเขายังมีปัญหามีจุดด้อยและภาพลักษณ์ไม่ดี มันมีความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาอยู่ ดังนั้นถ้าวันนี้หรือในอนาคตคุณกับเขากลับมาคบหากัน เขาอยากชัดเจนกับคุณ นั่นหมายความว่าคุณกับเขาจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปด้วยกัน แต่เขาอยากให้คุณมองว่ามันเป็นการผจญภัยไปด้วยกัน เพื่อไปสู่อนาคตที่มันมีเส้นชัยที่ดีที่สวยงามอยู่ตรงนั้น เขาอยากให้คุณไว้ใจเขาและจับมือเขา และฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆไปด้วยกันอีกครั้ง ยุติธรรม และการกลับมาในครั้งนี้ ถ้าในอดีตเขาเคยให้ความรักที่ไม่ยุติธรรมกับคุณ ให้ความรักที่ลำเอียง ให้บางคนอาจจะไม่เคยให้อะไรคุณด้วยซ้ำ มีแต่ฝ่ายรับอย่างเดียว การกลับมาในครั้งนี้เขาจะตอบแทนคุณ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณเหมือนที่คุณเคยทำให้เขา เขาจะหยิบยื่นแต่สิ่งดีๆให้กับคุณ เขาจะไม่เป็นแค่เพียงผู้รับแต่ฝ่ายเดียวเหมือนที่ผ่านมา เขาอยากจะทำสิ่งดีๆให้กับคุณบ้าง การกลับมาในครั้งนี้ความรักของคุณกับเขามันจะเท่าเทียมกัน จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่พร้อมจะเดินหน้าไปด้วยกันและไม่มีใครเอาเปรียบกัน ไม่ว่าจะเรื่องของผลประโยชน์หรือความรู้สึกอีกต่อไป นี่คือบทสรุปความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวธาตุดินราศีพฤษภกันย์มังกร ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก คนที่เกิดวันที่ 4 14 24 คนที่เกิดวันที่ 12 22 คนที่เกิดวันที่ 2 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ จะรบกวนฝากคอมเมนต์รับคำทำนาย ถ้าหากใครคิดว่าคำทำนายนี้ตรงกับคุณ และรบกวนฝากกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ